สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ palworld นี่เป็นอีกเกมหนึ่งที่หลายคนจับตามองมากๆนะ มันเป็นเกมแนวแบบเห็นแว็บแรกนึกว่าโปเกมอนครับ มีแบบขว้างปอนไปจับ monster เอามาเป็นพวกใช่ไหม แต่ที่มันไม่เหมือนเลยคือ เฮ้ยตัวเราอ่ะเป็นแบบ third person ถือปืน ถืออาวุธไล่ตีมอนได้ แล้วเราก็เอามอนออกไปสู้ได้แบบเป็น action นะ นอกจากนั้นยังให้มอนเนี่ยถือปืนได้ด้วย ที่หนักไปกว่านั้นคือเราสามารถสร้างฐานปลูกผักสร้างบ้าน เอามอนมาใช้แรงงานในฐานตัวเองได้ ให้นึกถึงเกมอะไรดีวะ อารมณ์มันคล้ายๆแบบโปเกมอนผสม ARK ป่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ดิ แต่ว่าภาพมันน่ารักน่าเล่นมาก ๆ เลย แล้ววันนี้ครับพี่นัทได้มีโอกาสทดสอบเล่นในช่วง Early Access นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Early Access ก็ยังไม่ใช่เกมที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าเขาก็แบบให้ผู้เล่นได้ลองซื้อมาเล่นกันก่อน ในระหว่างที่เกมพัฒนาไปด้วยอะไรเงี้ย พี่นัทพลาดไม่ได้จริง ต้องขอลองเล่น palworld ดูครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาสร้างโลกใหม่กัน โลกนี้ชื่อโลกว่า PayPal ชื่อโลก PayPal นี่เว้ยก็เกมชื่อ palworld ก็เลยเป็น PayPal Difficult Normal Multiplayer Off ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโลกนี้เพราะว่าเล่นคนเดียวอยู่ แล้วก็เป้าหมายของเกมนี้จริงๆแล้วคือการสำรวจโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสำรวจไปด้วย เอาตัวรอดไปด้วย ประมาณนั้นมีความเป็น Survival อยู่นิดนึง ชื่อ character Nutty นี่เราสร้างตัวละครได้เอเชียเอเชียหน่อย ใบหน้าตาบอด โอเคนะ ผมชอบตาบอด นี่มีตารูปหัวใจด้วย เฮ้ยเฮียมีเนตรวงแหวนด้วยว่ะ นี่มันแชงค์ปะเนี่ย เฮ้ยโหโอชิโนโกะ ไม่สร้างนานไม่สร้างนาน สัญญาว่าจะไม่สร้างตัวนาน เฮ้ย เฮ้ยฮะ อุ้ยฉันฟื้นขึ้นมาเจอไก่ เจอแกะ เฮ้ย นี่กูติดเกาะแล้วเนี่ย พวกพาวก็วิ่งหนีไป ภาพน่ารักจัง แล้วสิ่งที่อยู่ตรงนั้นเหมือนเป็น หอคอยคือกุญแจ ต้นไม้ เก็บงำความจริงเอาไว้ อะไรวะเนี่ย ถ้าเป็นโปเกมอนก็คงเป็นโปเกเด็กซ์นะครับ เป็นสารบัญ แต่อันนี้เราเรียกว่าอะไรเดีย ไม่รู้อ่ะที่แน่ๆนะ ผมขอเอาหน้าหลบแล้ว เพราะว่าเหมือนจะมีหลายอย่างที่สำคัญตรงนี้ นี่กูสร้างได้เลยเหรอ เนี่ยครับเกมมันมีความเป็นแบบ survival horror ไม่ใช่ <laughs> เป็นแนว survival ไปด้วย แล้วก็เป็น adventure ไปด้วย กูเดินก่อนแล้วกัน สำรวจโลกก่อน Windswept Hills ที่นี่ที่ไหน เราต้องไปที่ไหน เราต้องไปข้างบนหรือข้างล่าง ขอเดินดูก่อน ที่นี่คือ ว้าว ใหญ่โตมโหฬารมาก นั่นอะไร เฮ้ย มีผู้รอดชีวิตตรงนั้นด้วย นี่คือ กด F เพื่อ unlock เปิด fast travel แล้วครับ เฮ้ย ผมชอบภาพนะ ดูเนียนตามากเลยนะ คือต้องบอกว่าเกมนี้นี่คนญี่ปุ่นเป็นคนสร้างนะครับ นะ แต่จะมีบางจุดบักๆแบบนี้แบบวิ่งวิ่งแล้วติดติดบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ว่า ก่อนหน้านี้ครับ ปกติแล้วคนเราจะต้องไปข้างหน้า แต่ผมอยากย้อนไปดูข้างหลังนิดนึงเหมือนมีทางให้ไปด้วยอ่ะ มีแมปป่ะ เชี่ยโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ทุกคน คนทั่วไปเขาคงเดินไปข้างหน้าแล้วผมอยากรู้ว่าในจุดที่ผมเกิดมันมีอะไรนะครับเอามีของเห็นไหมล่ะ มันซ่อนของ ถ้าไม่กลับมาก็ไม่เจอนะครับ ความขี้เสือกทำให้เราได้ ได้อะไรบางอย่าง นี่คือ Castaway Journal เราเจอโน้ตของนักผจญภัยคนอื่น เช็ค Journal จาก Option Screen Journal Journal Memo นี่ไง ฉันเจออุปกรณ์หน้าตาประหลาดนี่ที่ชายฝั่ง ดูเหมือนจะมีสัญญาณไฟฟ้าบางอย่าง หน้าตามันแปลกมาก เป็นเหมือนเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มันสามารถบันทึกภาพ บันทึกข้อมูลต่างๆได้ด้วย ฉันก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปเกาะแห่งนี้เอาไว้ด้วยอุปกรณ์อันนี้ จะได้บันทึกเรื่องราวที่ฉันได้เจอ เห็นไหม เกมมันมีคอนเทนต์นี่ต่อยได้ เฮ้ย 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 ต่อยได้ว่ะ ด้านขวาล่างมีเลขศูนย์นั่นคืออะไรวะ น่าจะเป็นไอ้อุ้ย หีบทอง นี่ไงมันซ่อนของทุกคน กด Q เพื่อ throw sphere Pal sphere เหมือนโปเกบอลป่ะ แบบนี้ป่ะ เอ้า แล้วกู เอ้า เอ้า ไอ้เฮียโยนแล้วหายไปเลยด้วย ชิบหายแล้ว เขาบอกว่าการจะจับมอนเนี่ยต้องทำให้มันอ่อนแอลงก่อนนะ ก็พยายามต่อยให้มันเลือดลดก่อนแล้วค่อยจับ ไปคุยกับผู้รอดชีวิตสิ เขาเป็นใครกันน่ะ โทษนะพี่ มีปืนด้วยเฮีย โอ้ นี่มันก็สักพักแล้วนะเนี่ยที่ไม่มีใครมาที่นี่เลย เกาะแห่งนี้มันเหมือนนรกเลยแหละ คนที่มาที่นี่ไม่มีใครอยู่ได้นานเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้พวกพาวส์พวกนั้นเนี่ยมันกินทุกคนเลยระวังตัวด้วยนะ อ่ะ เอาของใช้ส่วนตัวไปเผื่อจะได้รอดได้นานขึ้น แล้วเขาก็ให้ของเรา ตอนนี้ quest ด้านขวาบนบอกว่าให้เราต่อยต้นไม้ครับ เพื่อ ต่อยต้นไม้เพื่อเอากิ่งไม้เก็บกิ่งไม้ไป เหมือนกูได้ความรู้สึกเหมือนกูเล่น ARK อยู่ เก็บก้อนหิน level up ด้วย จากนั้นกด ESC เพื่อเช็ค Survival Guide มันมีไกด์บอกอยู่ว่าต้องทำอะไร ทำอะไรก่อนดี เขาบอกว่าเริ่มเกมมามึงต้องเก็บต้นไม้ เก็บกิ่งไม้ เก็บก้อนหิน จากนั้นก็ไปหาที่อยู่ที่น่าอยู่นะ แล้วก็ไปปักหลักซะ สร้างโต๊ะก่อน โต๊ะเนี่ยจะทำให้เรา craft ของได้ craft pickaxe craft ขวานในพวกเนี้ย แล้วก็ไปสร้าง Pal Block Pal Block จะทำให้เราสามารถสร้างฐานได้ จากนั้นก็สร้าง Pal Sphere เอาไว้จับมอนพวกนี้ แล้วก็อย่าลืมทำแคมป์ไฟ ทำคบเพลิง ทำเตียง คลิปนี้กูเอาแค่นี้ก่อน นี่ครับ you have unused stat point นี่เรา up stat ได้ด้วยเหรอ ไหนดู กูเพิ่มอะไรดี attack ก่อนเลย เริ่มแรกเราอยู่ด้วยตัวเองไง แต้มเดียวด้วย มีน้ำหนักด้วยนะ แบบว่าหิ้วของอะไรเงี้ย คือหลักการเหมือนเกม survival ทั่วไปครับ ก็คือมีการ up stat มีน้ำหนัก มีความเหนื่อยล้า มีความหิว อ๋อเขาให้ของเรามาไหมอ๋อไม่ใช่ นี่คือต้องเก็บของเพื่อ craft นะ เดี๋ยวกูรีบไปหาของก่อน ต่อไปให้กด B เพื่อ build อะไรสักอย่าง build โต๊ะ แถวนี้มีต้นไม้ มีแกะ ลองต่อยแกะดูมา ไอ้พวกพาวหน้าโง่ นี่แน่ เอ้ย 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 กูเป็นคนชั่ว กูต่อยแกะ ลองจับไหมสักตัว เออ ขอให้สำเร็จ ได้ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ได้แลมบอล นี่คือแกะตัวแรกของฉันเลยนะเนี่ย กด E เพื่อปามันออกมา ไปเลยเจ้าแลมบอล มีท่าด้วยนะ ท่าไม้ตายชื่อ Fluffy Shield ไหน Fluffy Shield อ่ะนี่คือท่ามึงเหรอ ไอ้เชี่ยเอามาเป็นโล่เอาแล้วไม่ต่อยอ่ะ cancel สู้มันลูก แล้วมึงไม่ช่วยกูอ่ะเฮ้ยมันช่วยแล้วมันช่วยแล้วมันช่วยกิ้งเข้ามา ต่อยให้ level up ต่อยให้ level up สู้มันลูก เออเออเออกูหาเรื่องสัตว์อ่อนแอ หมาเด็กผู้หญิง และไอ้ตัวเนี้ยเป็นศพแล้วทำอะไรได้ พวกมอนที่ตายแล้วมันก็จะกิ้งอยู่งี้นะ ไอ้ไก่หน้าโง่เลเวล2 stamina หมด นี่แน่ เก่งมากลูกแลมโบกลับมา ฉันเลือกนาย ก็โอเคนะระบบต่อสู้ดูแบบเท่าที่เล่นมาก็ยังรู้สึกว่า smooth อยู่เอาเรามาลองสร้างโต๊ะดูดิกูเคลียร์ไก่แล้วกูสร้างโต๊ะก่อน สร้างแล้วไงก็คือใส่เข้าไปเลยกด F ค้างเพื่อบิว นี่ นั่งตอกโต๊ะดู ออกมาแลมโบเดี๋ยวแกต้องช่วยฉันทำงานแล้วมาเลือกวัตถุดิบจะทำขวานได้ต้องเก็บหินอีก3ก้อนนะ ก็คือเอามือต่อยแล้วได้หินนะทุกคนนะไม่เลวนะอันนี้เอาไว้ขุดหิน อันนี้เอาไว้ตัดไม้ ก็ต้องทำทั้งสองอย่างปะ เริ่ม มาช่วยกูหน่อยเร็ว นี่แลมบอลช่วยเราได้ ถ้าเราไม่มีมอนเราก็จะไม่สามารถ เก่งมากลูกพ่อต่อไปเรามาเคาะหินกันเพราะว่าเราต้องทำ ขวานด้วยเด้อ โอ้โหอย่างไวเลยครับ แล้วต้นไม้อะ ถ้าเอา pickaxe ไปใช้กับต้นไม้นี่ถือว่าใช้งานผิดประเภทไหม เดี๋ยวผมทำขวานก่อนเลยครับเบื้องต้นทำขวานกับ pickaxe ก่อน ช่วยกูหน่อยสิ ออกมาพาวมาช่วยกูทำงานเดี๋ยวนี้ใช้แรงงานทาสว่ะหลังจากนั้น เราจะ craft Pal Sphere ได้ยังไงต้องดูก่อน Attack Pal to weaken them and กด Q Open Technology from menu to unlock Pal Sphere เทคโนโลยีนี่ไงเทคโนโลยี Pal Sphere Unlock เหรอยังไง กดล็อก นี่ไง Pal Box อันนี้เนี่ยเอาไว้ทำบ้านเลยเนี่ย แคมป์ไฟก็ต้องใช้ป่ะ แล้วก็ อ๋อมันใช้แต้มเทคโนโลยีในการอัพนะอ๋อต้องมีเตียงให้สัตว์ด้วยนะ โอเคทำเตียงเราทำเตียงสัตว์ Pal Sphere ใช้ Palladium Fragment Palladium Fragment ไปหาไหนวะไปพวกเราออกเดินทางกัน นั่นไงนั่นปะ นี่แน่เลยแร่ที่ว่าเคาะ ได้มาแล้วครับ เอามาเยอะเลยกูจะจับให้หมดทุกตัวเลย ตอนนี้ค่าความหิวเราเริ่มเยอะแล้วเราจะแดกอะไรวะพวกเราอย่าบอกนะว่ากูแดกพาวด้วยก็สมจริงแหละนะก็คือการที่เราแบบกินเนื้อของมอนซึ่งน่าจะเป็นโปรตีนประเภทเดียวในเกมนี้ตัดต้นไม้ออกครับเราจะสร้างบ้านตรงริมแม่น้ำนี่แหละ ต้นไม้แม่งไม่มีหักหรอวะเฮีย ไหนดู ใช้ stone ผมว่าผมใช้ pickaxe ได้เปลืองมากค่าความคงทนนี่ อยู่ตรงไหนวะผมเห็นตรงกลางข้างล่างนี่คือไอคอนน้ำหนักนะยิ่งเคาะของเข้าตัวยิ่งน้ำหนักเยอะอันนี้เข้าใจอยู่แต่ว่าความคงทนของ item นี่ อ๋อนี่ไงเห็นแล้วหลอดขาวๆเนี่ยช่วยกันทำช่วยกันทำจะได้เร็วๆจะได้ไปจับมอนมาเป็นแรงงานเพิ่มไงพวกเราจะอยู่สองคนไม่ได้นะแลมบอล เราต้องหา เพิ่มอีก เสื้อผ้าเหรอ ลองทำได้ไหม ลองดูดิสักหนึ่งดิ สร้างอะไรดีกว่ากู food เนี่ย Pal block นี่กูสร้างยังไงวะแต่คือเราสามารถแบบสร้างบ้านได้แล้วนะ จริงๆแล้วนะโอ้โหงานเฮ้ยเดี๋ยวกดอะไร disassemble แล้วกูได้ไม้คืนไหมอ๋อได้คืนโอเคเฮ้ยเครียดจะตายแล้วเนี่ยอาหารยังไงวะมึงอะมาเป็นพวกกูก่อน เจ้าแมวเหมียว นี่แน่ แรงงานตัวที่2เลเวล3ด้วย เก่งมากลูกพ่อได้เบอร์รี่ด้วยนั่นว่าเบอร์รี่ อี เก็บเบอร์รี่แดกก่อนพวกเรา แล้วก็ตอกหิน โอ้ยนี่ได้แร่นะเนี่ย แร่ว่ะแร่อันนี้ไม่ใช่หินไหนดูดิมอนอีกตัวหนึ่งเป็นไงวะ ว้า berry seed seed นี่มันเอาไว้ปลูกนี่ไม่ใช่เบอร์รี่แดงถ้า red berry นี่กินได้แต่ถ้า berry seed นี่กินไม่ได้นะ มึงกลับมาก่อนมาเติมเลือดก่อนเดี๋ยวตายห่า item กินกินกินเข้าไปกินเข้าไป อ๋อนี่ไงกินแล้วเต็มนี่ไงวอลลอดส้มเต็ม เอาสบายแล้วงานนี้ งั้นเรามาลองสร้างบ้านสร้างเรือนก่อนครับตอนนี้เขาบอกว่าให้ build pal block สร้างได้แล้วด้วย มันเป็นยังไงวะอยากรู้เลย มันคืออะไรวะพวกเรา Capture file Lamball Access the pal block กด เพื่อ build สร้างเองก็ได้มา ไหนดูดิคืออะไรวะเนี่ยเฮีย ว่าเริ่มเคิมเลยพวกเรา เนี่ยนะ แล้ว อ๋อ มันเอาไว้เก็บมอนปะ แล้วก็ในขณะเดียวกัน fast travel ได้ โอเค แล้วก็มี mission ด้วย มันตัดต้นไม้ไม่ได้ดิ อีตัวเนี้ย ต้องไปหามอนที่ตัดต้นไม้ได้เว้ย แต่ละตัวมันมีประโยชน์ไม่เหมือนกันน่ะ ไม่เป็นไรครับ เราต้องหั่นไม้ก่อน ถ้างั้น นั้นผมใช้ ตัวนี้ดีกว่า มีประโยชน์กว่า ไป ออกไปเคาะหินให้กู เราต้องเรียนรู้ด้วยนะว่าพาวแต่ละตัวมีประโยชน์แตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ละตัวมันใช้งานได้ไม่เหมือนกันนะ แคมไฟต้องมาก่อนแล้ว จังหวะนี้ เย้ มีเมนูไข่เจียวด้วย นี่ผมเผื่อรู้ไว้ให้แบบไอ้นี่ด้วยนะ เขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยอันตรายครับ เฮ้ยมีคนมาว่ะ ใครวะ อย่านะเว้ย สัตว์บ้านปิดไม่ได้ด้วย บ้านที่โบนี่คืออะไร <laughs> บ้านที่โบยังไงล่ะพวกเรา เฮ้ยน้องกลับมาช่วยด้วย โอ้โห ดีจัง เก่งมากลูก เดี๋ยวพ่อทำที่นอนให้ นอนใกล้ๆกัน นอนใกล้ๆกัน <laughs> เชี่ย กูทำบ้านไม่ทันเนี่ย นี่ทำเป็นหน้าต่างดีไหม นี่ดีกว่าหน้าต่าง หนาวหนาวหนาว ไม่พอแล้วเนี่ย นอนได้ไหมเนี่ย ช่วยกูหน่อยเร็ว ที่นอนมึงอะ คืนแรกช่างทรมานเหลือเกิน เดินออกนอกกองไฟนิดเดียวก็หนาวแล้วอะ นอนซับไป สร้างหลังคาคุ้มหัวก่อนนะ กูว่าถึงเช้าพอดีอะ จะเช้าวะเนี่ย ผมจะทำบ้านชั้นเดียวก่อนนะทุกคน เพราะว่า สาเหตุหลักๆเลยเนี่ย จะได้นอนได้ครับ เดี๋ยวค่อยต่อเติมชั้น2อะไรว่าไป ตอนนี้มันไม่ใช่เวลา ตอนนี้คือสุมหัวก่อน แม่งเช้าพอดี กูนอนได้ยัง ไหน security คือ ตั้งรหัสได้ด้วย เวอร์ไป ไหนนอนดิ เฮ้ย โอ้โห นอนได้แล้ว เหลือแต่เชื่อ มือจมไปในตัวด้วย เฮ้อ อ๋อ แล้วไง อ๋อ แค่ ก็คือนอนเพื่อเพิ่มเลือดเฉยๆ แล้วก็ลุก แล้ว palworld พาวบล็อกอะไร มา นั่นไง กูว่าแล้ว มันสร้างในบ้านไม่ได้เด้ ไอ้ palworld อะไรเนี่ย มันต้องไปสร้าง พาวบล็อก มันต้องสร้างข้างนอก ก็ถูกแล้ว ต้องไว้แถวนี้เหมือนเดิมอยู่ดี นั่นอะไรวะ นั่นแท่งอะไรวะ ไปดูดิ เฮ้ย มีมอนในน้ำด้วยอะ ใช่ป่าวะ มาทำเหี้ยไอ้น้ำเนี่ย ขายของเหรอ กูไม่มีเงินเด้อ มันคืออะไรไม่รู้อะ แต่กูไม่มีเงินเด้อ นี่แน่ สู้มัน สัตว์วิ่งเร็วเขาด้วย มีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะทุกคน เออเหี้ยตีไม่โดนอ่ะ มันวิ่งเร็วกว่า เราก็ไม่ชอบทำร้ายสัตว์ซะด้วย <laughs> กูวิ่งไม่ทันไงล่ะ นี่ละบ้านเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่ว่ะพวกเรา เลเวล 11 เลยนะ ไม่น่าไหว มีแต้มเหรอ อัพก่อนเลย อัพ attack ด้วย อัพ stamina ด้วย นี่ได้แค่ attack อีก เวล 11 โอ้โห แมมมอส เวล 38 King of the Forest อย่าหาทำเด้อ เฮียมันจะเดินมาสอยกูปะเนี่ย นั่นตัวอะไรอ่ะ โกดักเหรอ เฮ้ย เพนกูเลต นี่ไงล่ะ สู้มันลูก ควรมัน โอ้ มันยิงปืนฉีดน้ำใส่เราด้วย กูจะจับมึง เรียบร้อย กูยังไม่มีสัตว์น้ำเลย ได้เป็ดมาแล้วเว้ย เฮ้ย มึงผิวจังอะ เวล 5เหรอ เวล 5เหรอ จับตัวที่2นะครับ Capture Rate 75% เรียบร้อย ร้อยน้อง ที่ชายหาดจะมีมอนอะไรแปลกๆไหมนะ พาวเด็กของเราตอนนี้ หมาป่าไฟเหรอ เฮ้ยเหี้ยเหมือนอีวุยเลย ตรงไหนวะ เห็นแวบๆเมื่อกี้ จับยากอยู่นะ มัน บางตัวมันเข้าหายากเด้อ นั่นป่ะ นั่นไง แต่เราต้องหลบ King of the Forest Fox อะไรสักอย่าง นี่ไงล่ะ นี่มันหมาป่าไฟว่ะ ออกมา ฉันเลือกนาย เอามอนน้ำไปสู้เดี๋ยววะ เชี่ยเลือดโคตรอึด เอาเสียมตอกแม่ง โอ้ยเจ็บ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  นี่แน่ ต้องได้ตัวแล้วป่ะ มาอยู่กับพี่ โอเค นั่นไงเสา fast travel ป่ะ เย้เงี้ยวาร์ปกลับบ้านได้ เฮ้ยหีบทอง โอ้ผมว่าถ้าเล่นเกมนี้ก็คือเพลินน่ะยาวแน่นอน Copper Key ด้วยว่ะกุญแจอะไรวะมี dungeon เหรอ แต่คือสภาพนี้เราไม่น่าดีครับจะไป dungeon ผมว่าผม warp กลับบ้านไปซ่อมของก่อนอาวุธผมจะพังแล้ว เนี่ย damage ไปแล้วเนี่ย กรีด เฮ้ยใครมาทิ้งบอลไว้ตรงนี้วะ Fast Travel กลับบ้านดี Base กลับมาที่โต๊ะ เขาบอกว่าให้ summon อะไรสักอย่างที่นี่ เอามาเฝ้าบ้านได้เหรองั้นก็เอาไว้ตัวหนึ่งเฝ้าบ้านนี่ เขาคือไอ้เหี้ยแล้วกูไปเกิดอะไรในหินเนี่ยบั๊กวะเนี่ย ทุกคนผมไม่เกิดในหินกูบั๊กแล้วทางที่ดีก็คืออย่าเอาวันนี้ติดอย่าติดมากเราทำลายเหี้ยนี้ทิ้งก่อน <laughs> กูละงงใจมึงจริงๆอ๋อมันคือโซน area เลยเว้ยเวลาเรากาง barrier นี้ออกมาเนี่ยไว้ตรงนี้ดีกว่า ช่วยกูดิ เฝ้าบ้าน เจ้าหนูไก่น้อย เป็นไรอ่ะลิฟต์ วู้โยน เพื่อ อ๋อคือทำงาน auto เลยเหรอ ตัวไหนอยู่บ้านนี่คือมันทำงาน auto เลย ก็ไม่เลวนะครับนี่ไง ใช้ไม้20ในการสร้างแปลงผักไม้20เลยนะ ต้นไม้มันอยู่ไกลไปด้วย อัปเกรดได้แล้วนี่หว่า Power Box ไหนดูดิ อัปเกรดยังไงวะ อัปเกรด mission เนาะ Base upgrade deploy power to the base to the base แล้วก็อัปเกรด อึส อึส นี่ไง ใส่ นี่ไง เราใส่คนงานมาที่เกาะได้แล้วนี่ไง ใส่ลงไปเลย ไปช่วยกันอยู่ที่นี่แหละพวกมึงอ่ะ3ตัว ทำงานไปทำงานไปนะ มีไหมงานอ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำด้วยดิ เฮ้ยเฉยเราเอาตัวนี้ออกมาดิ ใช้หินน่ะ ไอ้กระรอกไฟ ไม่ใช่กระรอกสิจิ้งจอกไฟ มึงไม่ช่วยกูต่อยหินเลยนะผมว่าตัวที่เอามาต่อยหินได้ดีคือตัวชมพูนะเดี๋ยวต้องจับเพิ่มสักตัวหนึ่ง เขาบอกว่าเราถือของมากไปแล้วเราเดินไม่ได้ เดินไม่ได้จริงด้วย โอ้ยกูชีวิต ชีวิตกูเอาแบบคลิปแรกเนี่ยทำบ้านทำฟาร์มทำรั้วอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนโอเคป่ะโปรยผักลงไป โยนเมล็ดลงไป มีพวกมึงไว้ก็เหมือนเอากูมาทำงานคนเดียวอยู่ดี ใส่แร่เก็บเข้าไป ใส่เงินเก็บเข้าไปด้วยยังไม่ได้ใช้ ไอซ์ออร์แกนไม่ได้ใช้นี่ยังไม่ได้ใช้ใส่แม่งเข้าไปให้หมดแล้วคือกูจะรดน้ำไง อยู่ในเฟสของการ planting อยู่ทุกคน มันต้องทำให้เต็มวงส้มอะนะแล้วทำไมพวกมึงไม่ช่วยกูอะ แปลว่าพาวพวกนี้ไม่สามารถปลูกผักได้เลยเว้ย ต้องไปหาพาวที่เป็นแบบเกษตรกรสักตัวหนึ่งรดน้ำอ่ะไอ้พวกเป็ดนี่น่าจะรดได้นะเอามึงรดน้ำให้กูหน่อยนี่ไงเย้ ดีดี อย่างน้อยไอ้เป็ดพวกนี้ก็รดน้ำให้เราได้เว้ยพวกเรา เอาไก่เลเวล2มาดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยให้กูจับก่อนมึงรีบเหรอ เนี่ยกูไม่ได้ไก่แล้วต่อไปก็เก็บเกี่ยว โอ้เหรอไหนมึงมาช่วยกูเก็บเกี่ยวดิได้ไหม ไม่ได้ด้วย มีไอตัวชมพูอ่ะ ช่วยได้ครับ แต่ผมได้ยินเสียงบั๊กอยู่ข้างหลังนะ ใจเย็นๆนะพวกมึงอ่ะ เก็บเกี่ยวเบอร์รี่กันดีกว่า โอ้ต้องงั้นต้องหาตัวที่มันโปรยเมล็ดได้ไม่อย่างนั้นนี่คือเราเสียเวลาชีวิตมากต้องมายืนโปรยเมล็ดเอง เย้เรียบร้อยทีนี้ต้องหว่านเมล็ดใหม่ โคตรแย่ แต่ว่าได้เท่าไหร่ได้มา10นะ ก็ไม่เร็วนะครับไม่เร็ว โอเค ให้ระบบนิเวศมาเริ่มทำงานหน่อยพวกเรา พวกมึงทำอะไรเนี่ย เก็บหินไม่ได้แล้วก็บั๊กอยู่อย่างเงี้ยนะ กูละปวดหัว 3ตัว ไอตัวพวกนี้มันช่วยลดน้ำได้นะ เอาไก่ไว้บ้านสักตัวไหม จริง เอาไก่ไว้บ้านตัวหนึ่ง นี่เอาไปนอนพักสักตัวหนึ่ง ไก่มึงแพนได้ปะเนี่ย เฮ้ยมันทำได้นี่หว่า จริงปะเนี่ย เฮ้ย มันช่วยเก็บเกี่ยวได้เด้อ แต่หาตัวที่มันแบบช่วย plant ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมต้องดู Pal Deck ก่อนว่ามีตัวไหนที่มันช่วย plant ได้บ้าง skill planting ยังไม่มีนะ เนี่ยมันมีบอกอยู่ว่า skill อะไร แต่คือไอ้จิ้งจอกอะช่วยจุดไฟได้ครับ ทำให้อุ่นได้อยู่ น้อยก็มีประโยชน์ในแบบของแต่ละคน ไม่เลวนะครับ มีที่ขี่สัตว์ด้วยนะ โหผมว่าเกมมันมีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะครับ เราก็ต้องค่อยๆแบบว่า ค่อยๆเล่นไปนะ แต่ว่าสำหรับคลิปแรกนะ ผมว่า ประมาณนี้นะ ก็น่าจะได้เห็นระบบคร่าวๆว่าต้องทำอะไรแต่คือ ยังไม่นับเรื่องการผจญภัยเลยในคลิปแรกผมกำลังเรียนรู้เรื่องของการเอาตัวรอดก่อนนะครับโอเคครับ ก็สำหรับคลิปแรกของ palworld นะให้เห็นระบบคร่าวๆอย่างนี้นะ คือเราผจญภัย แต่เรื่องผจญภัยนี่แบบ เอาไว้ทีหลัง เราไปหา Pal จับ Pal มาสร้างระบบนิเวศของตัวเองก่อน Survival ให้รอดก่อน เมื่อระบบหมุนเวียนเราดีแล้ว เราก็จะเริ่มออกผจญภัยจริงจังได้ด้วยอุปกรณ์ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สำรวจในโลกที่ลึกขึ้นกว้างขึ้น นี่ก็เห็นแค่บอสตัวหนึ่งนะ ยังไม่เห็นอะไรมากกว่านี้ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีบอสหลายจุดอยู่แหละเกมนี้ก็รอดูกันไปครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า ถ้าอยากดูอีกคอมเมนต์บอกกันไปด้วย สวัสดีครับ